สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับ คลิปนี้จะเป็นเก็บพระสมเด็จตามตำราบทที่ 4 นะครับ ต้องบอกว่าเรื่องราวที่ทำมา600กว่าคลิปก็จะค่อยขมวดปมครับแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ไล่ปีพ.ศ.ครับ ตอนนี้เราพูดไปแล้วว่าปีพุทธศักราช 2392 สมเด็จพระจารย์โตนะครับมีการ พบ พระซุ้มกอกำแพงเพชรถ้าเราพูดถึงเรื่องของผงวิเศษทั้ง 5 พูดถึงหินดินหยกเขียวดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าเจ็ดสานะครับซึ่งต้องบอกว่าในเรื่องของดินโป่งเนี่ยผมเคยทำคลิปเฉพาะไปแล้วว่าเป็นดินที่มีสัตว์มากินมีเสือมากินนะครับก็จะเป็นดินที่มีแร่ธาตุและแร่ธาตุดังกล่าวเนี่ยละเอียดถึงขนาดสัตว์ที่กินไปแล้วนะครับมีกำลังอยู่ได้หลายวัน รวมถึงเป็นยารักษาโรคด้วยนั่นเรื่องหนึ่งนะครับแต่คลิปที่มาเล่าก็จะพูดถึงในมุมมองนะครับที่หลวงปู่คำได้พูดถึงว่าอานุภาพต่างๆซึ่งอันเนี้ยก็พูดตามที่เขียนมาซึ่งใครจะเชื่อหรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่านี่ก็คือเรื่องราวที่เอามาเล่าเพื่อ สืบทอดนะครับในเชิงวิทยาศาสตร์เราก็จะทราบว่าดินโป่งนั้นเป็นอาหารของสัตว์นะครับ ต่อมานะครับในช่วงปีดังกล่าวนะครับเราก็พบว่าหลวงปู่คำเองเนี่ยท่านจะเขียนเอาไว้ในหนังสือของท่านอาจารย์ชล่ามโชติช่วงนะครับแล้วอาจารย์มนัสยอขันเนี่ยพูดในลักษณะว่าสมเด็จพระจารย์โตท่านสร้างพระมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าสร้างมาเยอะแม่พิมพ์มีการแกะมาเรื่อยๆครับและก็เป็นแม่พิมพ์ไม้ ก่อนที่จะไปถึงปี 2407 2408 ที่พบกับหลวงวิจารณ์เจรนัยช่วงเวลาดังกล่าวนี้ครับเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากและมีเรื่องราวสำคัญเกี่ยวกับการสร้างพระสมเด็จ พอเรามาพูดถึงสมัยที่สมเด็จพระจารย์โตรับสมณศักดิ์เป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังนะครับโดย ได้สมณศักดิ์เป็น พระธรรมกิติหรือเป็นนะครับเจ้าคุณชั้นสามัญต้องบอกว่าผมจะอิงสมณศักดิ์นะตามวัดระฆังนะครับที่มีการเขียนบันทึกเอาไว้ ส่วนในหนังสือของหลวงปู่คำเนี่ยก็จะมีการพูดเหมือนกันแต่ว่าจะสลับกันจะนำพระเทพกวีขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นพระธรรมกิตินั้นขออิงตาม วัดระฆังแล้วกันนะครับ โดยเรื่องราวนะครับในช่วงปีพุทธศักราช 2393 ตามบันทึกของหลวงปู่คำเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้าปี 2395 นะครับ สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านจะอยู่ที่ บางขุนพรหมจะอยู่บางขุนพรหมมาโดยตลอดครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะมีเรื่องราวนะครับที่ หลวงปู่คำเนี่ยพูดถึงเนื้อพระที่อยู่ในช่วงบางขุนพรหม โดยลักษณะเนื้อพระจะเป็นเนื้อพระแบบผงวิเศษล้วนและมีน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดกันอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของผงที่อยู่ข้างในที่เรียกว่าผงดำ ในคลิปหัวข้อพูดผมจะใช้คำว่าผงดำคงกระพันนะครับทำไมถึงใช้ชื่อนี้ต้องบอกว่าในเรื่องราวเนี่ยบอกว่าในปีพุทธศักราช 2393 นะครับก่อนที่จะอยู่วัดระฆังเนี่ย สมเด็จพระจารย์โตนะครับ ท่านก็มีการใช้แม่พิมพ์ไม้ แล้วก็ มีการเผาแม่พิมพ์ให้เป็นถ่านนะครับสารดังกล่าวนั้นจะถูกเรียกว่าผงดำโดยผงดำดังกล่าวนั้นจะเป็นมวลสารที่ใช้ผสมอยู่ในพระสมเด็จ บางคนเคยเจอก็บอกว่าเป็นผงธูปบ้างผงใบลานเผาบ้างซึ่งต้องบอกว่าในกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มผงดำเนี่ย นะครับ แรกๆที่มีในบันทึกนี้ก็จะมีผงถ่านแม่พิมพ์ นะครับถ้าถ่านก็จะดำเพราะเป็นไม้ แต่ถ้าเป็นขี้เถ้านะครับ ก็จะเป็นสีเทาขาวเทา หรือถ้าเป็นใบลานนะครับใบลานก็จะมีสีน้ำตาล ถ้าเผาก็จะมีสีน้ำตาลน้ำตาลเข้ม หรือจะเป็นขี้เถ้าออกขาวก็แล้วแต่ โดยทั้งนี้นะครับแม่พิมพ์เองเนี่ย โดยหลักก็จะมีการเบิกเนตรอยู่แล้วนะครับก็คือแม่พิมพ์ต้องปลุกเสกก่อนเป็นแม่นะครับแล้วค่อยมาบวชลูก ซึ่ง แม่พิมพ์ก็มีผงถ่านดำ ส่วนผงใบลานนะครับต้องบอกว่าสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านเป็นผู้เคารพพระธรรม แล้วก็ได้แสดงนะครับความเคารพเนี่ย เป็นปริศนาธรรมให้กับ สามเณรด้วย มีครั้งหนึ่งสามเณรนะครับ ถือใบลานธรรมขึ้นมาเนี่ยสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านเดินผ่านปุ๊บท่านยกมือไหว้เลยนะครับ เรียกว่าเณรก็ตกใจทำไมระดับท่านเนี่ยนะครับถึงมาไหว้เณร ไม่ต้องพูดถึงสมณศักดิ์พูดถึงว่าท่านเป็น ครูที่สอนนะครับปริยัติธรรมสอนพระเนี่ยที่มาเรียนเนี่ยทั่วประเทศนะครับและเป็นพระที่แปลบาลีให้กับพระสังฆราชด้วยเนี่ย เจอเณรถือ นะครับใบลานธรรมแล้วยกมือไหว้ สิ่งที่ท่านกำลังแสดงให้เห็นเนี่ยท่านไม่ได้ไหว้ที่สามเณรแต่ไหว้ที่พระธรรม ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับรวมไปจนถึงเรื่องของ การที่สมเด็จพระโตพูดถึง พระคาถาที่พูดถึงเยธรรมาเหตุปภวานะครับ ที่เป็นบทตั้งต้นที่พูดว่าธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ นะครับพระตถาคตได้แสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นไว้ดีแล้วนะครับในนี้ผมโดยสรุปนะครับการแปลอาจจะแปลไม่ตรงพูดคาถาก็พูดไม่ครบนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าท่านให้ความสำคัญของพระธรรมและหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นคติธรรมต่างๆเนี่ยนะครับ ถูกนำมาเผาผ่านผงใบลานเนี่ยแล้วก็ไปอยู่ในพระทุกองค์ ซึ่งมีเรื่องราวอีกมากมายนะครับที่พูดถึงเรื่องของสมเด็จพระจารย์โตที่พูดถึงเรื่องการสร้างเจดีย์ นั้นจะต้องมีพระธรรมอยู่ข้างใน เรียกว่าธรรมเจดีย์เพราะฉะนั้นนะครับพระสมเด็จในแต่ละองค์เนี่ยที่เรียกว่าอุเทสิกเจดีย์เนี่ยนะครับมีพระธรรมอยู่ในเชิงสัญลักษณ์ก็คือผงใบลานเผา นะครับเพราะฉะนั้นผงดำที่ว่านั้นไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เทา น้ำตาลผงขี้เถ้าขาวจนถึงผงดำเนี่ยนะครับ ก็คือกลุ่มที่เป็นผงแม่พิมพ์เผานะครับผงใบลานเผา ซึ่งอานุภาพเราพูดถึงเรื่องปีพุทธศักราช 2393 แล้วกันนะครับ มี คนชาวบ้านอยู่ท่านหนึ่งชื่อว่าตาอ้นเนี่ยนะครับ ได้ไป นะครับก็ไปมาหาสู่ นะครับสมเด็จพระจารย์โตนั่นแหละด้วยความศรัทธา แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเก็บ แม่พิมพ์เผาที่เป็นถ่านเนี่ยกลับมา ระหว่างที่เก็บกลับมาก็ไปนั่งกินอาหารนะครับ แล้วในร้านเนี่ยก็มีคนทะเลาะกันฟันแทงกันนะครับ ก็มีเหตุการณ์ที่คนที่เอามีดฟันแทงเนี่ยนะครับมาฟันตาอ้นเนี่ยมือเนี่ยนะครับกำ แม่พิมพ์ถ่านอยู่เนี่ยที่เผาเป็นถ่านแล้วเนี่ยนะครับถ่านดำเนี่ยยกขึ้นมากันปุ๊บปรากฏว่าฟันไม่เข้า นะครับจากนั้นก็จัดการกับกลุ่มอันธพาลเรียบร้อย นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่พูดถึง จุดสำคัญที่ก่อให้เกิดนะครับ พูดถึงว่าแม่พิมพ์ของพระสมเด็จเองเนี่ยที่เป็นแม่พิมพ์ไม้ที่เอามาเผาเนี่ย มีอานุภาพในเชิงของคงกระพัน แล้วก็มีเรื่องเล่าอื่นนะครับอันนี้อิงจากของหลวงปู่คำนะครับ พูดถึง พระที่เรียกว่าพระเทพดำคราวนี้พอเรียกว่าพระเทพดำปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาดูถ้าอิงตามหลักวัดระฆังเนี่ยก็จะบอกว่าท่านรับสมณศักดิ์เนี่ยนะครับเป็นพระธรรมกิติในปีพุทธศักราช 2395 และ นะครับ เลื่อนนะครับสมณศักดิ์เป็นพระเทพกวีนะครับในช่วงปีพุทธศักราช 2397 อีก 2 ปีถัดมา ถ้าอิงตามเวลานี้นั่นหมายความว่า ในปีพุทธศักราช 2397 มีการสร้างพระ ขึ้นมาที่เป็นเนื้อดำเนื้อถ่าน แล้ว ได้รับขนานนามว่าพระเทพดำโดยเนื้อหาดังกล่าวนะครับจะแตกต่างกับพระที่ท่านเห็นที่ผมโชว์อยู่ ที่แสดงให้เห็นเนี่ย เราเวลาแยกเดี๋ยวจะคุยเรื่องพิมพ์นะครับแต่ขอไล่ตามพศไปแล้วนะครับเราดูเรารู้เลยว่าเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรนัยลักษณะการแกะแม่พิมพ์สัดส่วน Golden Ratio นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าดูตามคลิปไปนะครับนี่สรุป เราถึงแยกได้แต่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันครับว่า ในยุคหลังแล้วที่เป็นสมเด็จแล้วเนี่ยมีการสร้างพระเนื้อดำขึ้นมาจึงเรียกว่าสมเด็จดำในขณะที่พระเทพดำนะครับมีสร้างอยู่จำนวนไม่มาก และเนื้อหาอย่างที่บอกก็ต้องเป็นลักษณะกลุ่มที่เป็นเนื้อผงวิเศษ ลักษณะพระก็จะต้องออกเดี๋ยวจะได้ชมเนื้อผงวิเศษในอีกสักคลิป2คลิปว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้ว เป็นเนื้อดำก็มีครั้งหนึ่งมีเด็กนะครับเข้ามาสมเด็จพระจารย์โตก็ให้พระ เนื้อดำไป เด็กคนนั้นไปสนนะครับก็ถูกช้างถีบอะไรถีบแต่ว่าก็ไม่เป็นไร ก็เลยทำให้เรื่องราวของพระเทพดำและในยุคนั้นเนี่ย มีความเลื่องลือออกไปนะครับว่า มีอานุภาพในเรื่องของคงกระพันชาตรี ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ย นะครับ ทำให้เรา พบอีกว่าพระ ที่มีลักษณะเนื้อดำไม่ได้มีแค่เฉพาะยุคก่อนเป็นพระสมเด็จ แต่หลังจากที่ท่านเป็นสมเด็จแล้วเนี่ยก็มีอยู่จำนวนมาก โดยเฉพาะที่เป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์จิรนัยนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไล่ปีไปเราจะพบ พระกรุชุดที่1หรือชุดแรกนะครับที่ อยู่ในวัดเกตชัยโยแล้วนะเรียกตามชื่อเดิม มีพระที่เป็นเนื้อดำด้วย เห็นไหมครับ นี่คือจุดหนึ่งที่เห็นถึงการสร้างเพียงแต่เราต้องมาดูครับเนื้อแรกๆเนื้อผงวิเศษผงดินสอนะครับแล้วก็เนื้อดินมีการเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็มีการเขียนเอาไว้ส่วนเรื่องผงดำหรือพระเนื้อดำเนี่ยแม้แต่พระธรรมถาวรเองก็มีการพูดถึงในลักษณะเดียวกันนี้นะครับในหนังสือท่านอาจารย์ตรียมประวายก็มีเพียงแต่ว่าคนเนี่ยจะไม่สนใจไม่นิยมนะครับซึ่งตรงนี้แหละเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยเริ่มต้นนะครับการเก็บพระสมเด็จอย่างจริงจังเนี่ยเริ่มต้นคุณสมบัติต่างๆเนี่ยเริ่มจากพระสมเด็จดำ โดยคุณสมบัติที่ชัดที่สุดของพระสมเด็จเนื้อดำนะครับที่ผมได้พูดในคลิปเนี่ยคลิปแรกที่ปรากฏเนี่ยอยู่ในช่องของคุณไตรเทพ นะครับเรื่องสมเด็จดำตอนนั้นก็คือฮาขึ้นมาเลยนะครับก็คือคุณสมบัติที่ มีแร่เหล็กเยอะอยู่เยอะและแม่เหล็กดูดได้ นะครับเลยเป็นที่มาของเรื่องผงดำด้วยเรื่องผงแร่เหล็กและมีกลุ่มเหล็กที่เป็นเหล็กไหล เหล็กไหลธรรมชาติที่มีลักษณะนะครับเป็นลักษณะอย่างเช่นเขาเรียกว่า natural magnetite นะครับก็คือ มีความเป็น แม่เหล็กธรรมชาติอยู่ในกลุ่มนะครับที่เป็นแร่เฮมาไทต์เหล่านี้ก็มี นะครับผสมอยู่ในนี้เยอะนะครับทำให้มีคุณสมบัติในการ ที่ทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กได้สูง แต่เมื่อ X-ray fluorescence ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ X-ray fluorescence มาแล้วเนี่ยปรากฏว่าค่าไม่ได้สูงเลย นะครับและนี่คือ จุดหนึ่งที่พูดถึงเรื่องผงดำนะครับและอานุภาพที่ชัดเจนที่สุดของผงดำที่อยู่ในพระสมเด็จแต่ละองค์ ก็คือ เรื่องราวเกี่ยวกับคงกระพันชาตรีนะครับอันนี้ก็หลายท่านนะครับรวมถึงเหตุการณ์นะครับที่ผมเคยเล่าในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ เป็น ผู้ศรัทธาชาวมุสลิมที่มีโอกาสได้พระไปเนี่ย และพบเหตุการณ์ที่ว่า นะครับ ฟันไม่เข้ายิงไม่เข้าซึ่งทำคลิปไปแล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้เรื่องปาฏิหาริย์พระสมเด็จ พระที่ท่านห้อยก็คือพระสมเด็จดำ แต่ว่าผงดำที่ผมพูดถึงนี้นะครับมีอยู่ในพระสมเด็จทุกองค์ นะครับมีอยู่ในทุกองค์หลวงปู่คำก็ได้เขียนเอาไว้ด้วยในยุคหลังก็มีด้วยนะครับเพราะวันนี้เบื้องต้นเดี๋ยวเราลองดูคลิปส่วนหนึ่งที่เป็นพระที่เป็นเนื้อดำนะครับ ก็องค์นี้นะครับ เป็นยุคที่หลัง2408ไปแล้วครับเป็นพระสมเด็จ ดำนะครับต้องเรียกว่าสมเด็จดำแล้วนะครับ แล้วก็ในเราก็พบเนี่ยมีพระกำแพงซุ้มกอเห็นไหมครับเห็นดินหยกเขียวนะครับแล้วก็มี เรียกว่ากลุ่มผงดินสอนะครับผงวิเศษเนี่ย นะครับ กระจายอยู่ตามองค์พระซึ่งหลวงปู่คำเองก็พูดถึงว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็น เรียกว่ามีจุดขาวๆกระจายอยู่เต็มองค์แต่ว่าเวลาดู ตาเปล่าครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับอาจจะมองไม่เห็น นี่นะครับ ไม่ดู นี่เป็นชุดที่ผมเก็บตั้งแต่แรกๆนะครับแล้วก็มีบางส่วนนะครับก็คือ มีขึ้น นะครับให้ทำบุญเข้ากับมูลนิธิพลังบุญไปด้วยนะครับก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีเหลืออยู่นะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มแร่เหล็กนะครับที่เป็นเหล็กเงินยวงอยู่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ขาวมันวาวนะครับไม่มีสนิมนะครับ แต่ถ้าจะเจอสนิมจริงๆจะไม่ใช่สนิมเหล็กแต่จะเป็นสนิมที่เป็นดอกแร่นี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นเงินวาวเลยนะครับ ซึ่งชุดเหล่านี้เนี่ยผมเก็บมานานแล้วครับตั้งแต่ก่อนผมจะทำคลิปอีกนะครับตั้งแต่ยังไม่เคยมาพูดมาให้ดูเรื่องมวลสารเลยนะครับทำมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ยังไม่เป็นที่รู้จักกันด้วยนะครับ เนี่ยเราก็เชิงอนุรักษ์เราก็มีความสุขนะครับ หรือจะดูอีกเนื้อหนึ่งนะครับที่ อยู่บางขุนพรหมนะครับกุเจดีย์เล็กนะครับเนี่ย เนื้อก็จะแห้ง ขาวนะครับ ดำ <laughs> นะครับขาวนี่คือขาวที่เป็นตรงนี้นะครับ ที่เป็น กลุ่มผงวิเศษอื่นนะครับที่มาเกาะอยู่นะครับเป็นลักษณะเนื้อพานะขาวนะครับแต่ดำก็คือดำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กเนี่ยเจออยู่ด้วยนะครับวาวๆนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคุณสมบัตินะครับที่ทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กเนี่ยในทุกๆองค์ที่เป็นเนื้อดำนะครับได้ดีหมดเลยนะครับ ทำปฏิกิริยาแรงเลยนะครับ แต่ว่าเวลาสแกนออกมาเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ และนี่คือเรื่องราวนะครับที่อยู่ในช่วงปีพุทธศักราช 2393 และ 2395 นะครับ และก็ 2397 ในเรื่องราวถัดไปโปรดติดตามในบทที่ 5 ครับ